ตั้งแต่มาเคยมาขายข้าวโพดให้เจ้าอยู่นั่นน่ะอยู่หลังโรงเรียนหลังโรงเรียนไอ้โกโก้น้อย
อืม
ที่เคยมาขายปลาร้าให้เจ้าจำได้บ่
อืม
อยู่นั่นไปขายมาถ่ายคลิปเจ้าไว้อัน ในอันที่ตอกหรือยัง
อร่อยหมด น้อยก็หมด ทุกคนก็จะถามว่า ไม่ใส่น้ำตาลปี๊บเหรอ อันนี้คือ
สูตรเราไม่ใส่
น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายเนี่ยมันเอามากินใส่กันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำตาลทรายเนี่ยมันเป็นก้อนเวลาตำเนี่ยบาง
เครื่องออกคิดว่าเครื่องปรุงหมดที่ว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
บางที บางทีเนี่ยมันก็ต่ำว่าแหลกดอก มันจะเป็นก้อนอยู่ไผอยู่มันไม่อร่อยหรอก
จาน ตาลปี๊บอะนะ
ไม่อร่อยลองมาหมดแล้วฉันชอบอันเนี้ย
แต่บางร้านเขาก็ใช้น้ำเชื่อมนะแบบ
ไม่เอาหรอก
ละลาย น้ำเชื่อมน้ำมะขามอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สูตรเนาะ
อืมแล้วแต่สูตรก็ก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าคนว่าเราไง
อืม
คนถามว่าไม่ใส่น้ำตาลปี๊บเหรอ
สูตรแม่ไม่ใส่นะคะ
ไม่ใส่ค่ะแล้วก็อร่อยด้วย
<laughs> ไม่ใส่แล้วก็อร่อยด้วย
ฉันมั่นใจฉันค่ะ ตำอะไรมาก็มาแข่งกันเลยค่ะ ของฉันอร่อยด้วย
บางร้านเห็นเขาใส่น้ำเชื่อมใส่อะไรนะ
อุ๊ย
เอ่อ
ตำหุ้งใส่น้ำ
น้ำมะขามเปียก
บ่ใส่ดอก ถ้ามะขามเปียกมันจะไม่หอมมะนาวแม่ไม่ชอบ สูตรฉันฉันมั่นใจค่ะ ฉันไม่เอาสูตรของใคร
ใส่ก่อนหน้าน้ำแพ้หลาย
แพงฉันก็ใช้มะนาวค่ะฉันไม่ห่วงค่ะ กระซางอันนั้น มะนาวแพงฉันก็ใส่มะนาวค่ะเพราะว่าฉันชอบ
เอาใส่น้ำน้ำดูแต่ว่า
ไม่เอาค่ะน้ำมะขามเปียกมันจะไม่หอม
บางบางร้านก็ใช้นี่นะน้ำปูก็มีนะ น้ำปูก็ใส่
ก็ช่างฉันลองมาหมดแล้ว ฉันชอบแบบนี้
ร้านแม่หอยไม่ใส่น้ำตาลปี๊บนะ
ไม่ใส่ค่ะแล้วก็มาชิมดูด้วยค่ะ
ไม่อร่อยนะ
จ้า
อุ้ยอร่อย
ไม่อร่อยก็ช่างค่ะเพราะว่าฉันขายไม่ไหวค่ะ ใครกินเขาก็เขาก็ต้องบอกว่า ตำว่าเป็นตาแซ่บก็แซ่บเนาะ
แต่ว่าเป็นแบบหน้า
เอาเพราะว่าได้ยินหลายได้เก่งเขาบอกว่าเอ้า เราก็เห็นว่าเป็นตาแซ่บมันก็แซ่บ
เราเครียดว่าเป็นตาเสีย
เพราะว่าแม่ตำคุรุคุรุข้าวเดียวเด้ บางคนน่ะ ขั้นตอน <laughs> แม่หอยขั้นตอนของแม่หอยคือคุรุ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  อร่อยเลยค่ะ ขายไม่ไหวนะคะ เชื่อเหอะหลักฐานเรามีค่ะไม่ได้ไม่ได้โม้ ใครไม่อร่อยก็ช่างค่ะร้านอื่นเยอะแยะค่ะแต่ร้านแม่หอยอร่อยค่ะ เรามั่นใจตัวเองไง
แล้วมั่นใจตัวเองมั่นใจตัวเองคนเดียวนะ
คนเราต้องมีต้องมีความมั่นใจ แล้วก็กล้ากล้าทำแล้วก็กล้าพูดด้วย แม่หอยกล้าทำแล้วก็กล้าพูดด้วยนะคะ
ลูกค้ามาซื้อนะครับ
แล้วก็เป็นความจริงด้วยนะคะ เฮ้อมันแม่คุ้นนั่นแล้ว นะคะ